สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาที่ เอส คิว ออ Car วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักและรีวิวรถ SUV ขนาดกลางที่ได้รับความนิยมมากที่สุดรุ่นหนึ่งจาก Toyota นั่นก็คือ Toyota Highlander รถรุ่นนี้ถือเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆของครอบครัวที่ต้องการรถที่มีความกว้างขวาง นั่งสบายและมาพร้อมเทคโนโลยีใหม่ๆที่ตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวัน เราจะมาพูดถึงทั้งภายนอกภายในสมรรถนะและราคาของมันกันอย่างละเอียดเพื่อให้คุณเห็นภาพชัดเจนว่า Highlander เหมาะกับคุณหรือไม่ เริ่มจากการออกแบบภายนอก Toyota Highlander มีรูปลักษณ์ที่แข็งแกร่งและสง่างามมากขึ้น ดีไซน์ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ทรงหกเหลี่ยม ที่เน้นเส้นสายคมชัดทำให้รถดูทันสมัยและสปอร์ตขึ้น ไฟหน้าแบบเลดถูกออกแบบให้เรียวและเฉียบตาเพิ่มความโฉบเฉี่ยวและยังช่วยเรื่องทัศนวิสัยในการขับกลางคืนได้ดี ส่วนไฟท้ายก็ใช้เลดดีไซน์เป็นเอกลักษณ์สื่อถึงความทันสมัยได้อย่างลงตัว ตัวถังมีเส้นสายที่ถูกออกแบบมาให้โค้งมน แต่ก็ยังแฝงไปด้วยความแข็งแรงสไตล์ SUV ล้ออลลอยขนาด สิบแปดถึงยี่สิบ นิ้วในบางรุ่นช่วยเสริมบุคลิกให้รถดูหรูหราและมั่นคงมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีหลังคาซันรูฟแบบพาโนรามาที่เพิ่มความโปร่งโล่งและหรูหราให้กับห้องโดยสาร เมื่อก้าวเข้ามาภายใน Toyota Highlander จะสัมผัสได้ถึงความกว้างขวางและการจัดสรรพื้นที่ที่ลงตัว ห้องโดยสารรองรับได้ เจ็ดถึงแปด ที่นั่งขึ้นอยู่กับการเลือกแบบเบาะถ้าเลือกแบบกัปตันซีทอแถวสองก็จะได้ความสะดวกสบายมากขึ้น โดยเฉพาะสำหรับผู้โดยสารที่ต้องการความเป็นส่วนตัว วัสดุที่ใช้ตกแต่งภายในถูกเลือกอย่างพิถีพิถัน ตั้งแต่หนังคุณภาพสูงไปจนถึงวัสดุซอฟต์ทัชในหอลายจุด แผงคอนโซลกลางถูกออกแบบให้ใช้งานง่ายและดูหรูหรา หน้าจออินโฟเทนเมนต์แบบทัชสกรีนขนาด แปดถึงสิบสองจุดสาม นิ้วขึ้นอยู่กับเกรดที่เลือกรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบนำทางที่ใช้งานง่ายระบบเสียงจาก เจ บี แอล ที่ให้คุณภาพเสียงคมชัดก็มีมาในรุ่นท็อป ทำให้ทุกการเดินทางเต็มไปด้วยความบันเทิง ด้านพื้นที่เก็บสัมภาระ Toyota Highlander ทำได้ดีมากเมื่อพับเบาะแถวสามลงจะได้พื้นที่เก็บของกว้างขวางที่สามารถใส่กระเป๋าเดินทางหรือของใช้ในครอบครัวได้ครบถ้วน เหมาะอย่างยิ่งสำหรับทริปยาวๆ หรือการใช้งานที่ต้องบรรทุกของเยอะๆ ในเรื่องของสมรรถนะ Toyota Highlander มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซิน วี หก และระบบไฮบริดที่ประหยัดพลังงาน เครื่องยนต์ วี หก ขนาด สามจุดห้า ลิตรให้กำลังประมาณ สองร้อยเก้าสิบห้า แรงม้า มาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดการเร่งแซงและขับบนทางหลวงทำได้อย่างมั่นใจ ส่วนรุ่นไฮบริดใช้เครื่องยนต์ สองจุดห้า ลิตร สี่ สูบทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมประมาณ สองร้อยสี่สิบสาม แรงม้าจุดเด่นคือการประหยัดน้ำมันที่เหนือกว่าและยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม การขับขี่ของ Highlander ถือว่าให้ความนุ่มนวลช่วงล่างถูกปรับให้ดูดซับแรงสะเทือนได้ดี การควบคุมก็ทำได้มั่นใจไม่ว่าจะเป็นการขับในเมืองหรือออกทริปต่างจังหวัด ระบบขับเคลื่อนมีทั้งแบบล้อหน้าและแบบ เอ ดับเบิลยู ดี ที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจเวลาขับบนถนนเปียกหรือเส้นทางท้าทาย ในด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Highlander มาพร้อมชุด Toyota Safety Sense ที่มีฟีเจอร์สำคัญอย่างระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันอัตโนมัติ ระบบช่วยรักษาช่องทางระบบเตือนเมื่อมีรถอยู่ในจุดบอด รวมถึงกล้องรอบคันที่ช่วยให้การจอดง่ายขึ้น สิ่งเหล่านี้ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทั้งคนขับและผู้โดยสาร สุดท้ายเรื่องราคาของ Toyota Highlander โดยทั่วไปเริ่มต้นที่ประมาณ สามหมื่นหกพัน ดอลลาร์สำหรับรุ่นเริ่มต้น และอาจสูงไปถึงราว ห้าหมื่น ดอลลาร์ในรุ่นท็อปที่มาพร้อมออปชั่นครบครัน หากเทียบกับสิ่งที่ได้รับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่กว้างขวาง ความหรูหราเทคโนโลยีทันสมัยและระบบความปลอดภัยขั้นสูงถือว่าคุ้มค่าอย่างมากสำหรับครอบครัวหรือใครที่มองหารถ เอส ยู วี ที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานและความสะดวกสบาย สรุปแล้ว Toyota Highlander เป็นรถ เอส ยู วี ที่ผสมผสานความหรูหรา ความปลอดภัยสมรรถนะและความกว้างขวางไว้ได้อย่างลงตัว เหมาะสำหรับคนที่มองหารถครอบครัวที่สามารถใช้งานได้ทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นการขับในชีวิตประจำวัน การเดินทางไกลหรือการผจญภัยเล็กๆน้อยๆ ถ้าคุณกำลังมองหารถที่ตอบโจทย์ทั้งสไตล์และความคุ้มค่า Highlander คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ